สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนค่ะมาพบปะเจอเจอกับเย็นจิตพรทีวีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางนะคะ เอฟ ซี ที่รักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้กับรุ่งพรทีวีพารวยด้วยนะคะช่องนี้นะคะเป็นช่องน้องใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านตามต่อกันนะคะ สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาปู่ชุมแพนะคะท่านให้มาที่สี่ศูนย์เจ็ด แล้วก็สามหก จับสองตัวบนล่างมีสี่ สี่ศูนย์นะคะสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สาม หกเจ็ดและสี่หกนะคะก็เข้าไปที่สี่ศูนย์นะคะ ค่ะก็มีหลักฐานชัดเจนงวดนี้ท่านก็ให้มาแล้วนะคะ พอได้มาได้มาสาวดำก็จะรีบเอาลงให้ท่านเลยทันทีนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะได้ ไม่ไอ ตกข่าวนะคะ ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดทุกที่ทุกสำนัก ทุกงวดนะคะก็จะต้องมีเข้ามีหลุดนะคะ อันนี้เป็นงวดที่ออกมาเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ วันที่สิบหกมิถุนายนค่ะ อ่ะแล้วก็ มาดูงวดต่อไปเลยค่ะ งวดต่อไปนะคะ แล้วก็ หลักฐานการเข้านะคะนี่ก็คือปู่อุบลก็เข้านะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ปู่อุบลก็เข้ากันเนี่ยนะคะของงวดงวดนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ อ่าปู่อุบลเข้าค่ะ นะคะปู่อุบลก็เข้า อ่าแล้วก็ ปู่ย่าสวนธรรมแม่ย่าไพรี แม่ย่าไพรีปู่นาโคแม่ย่าศรีดาจันทร์ นะคะ หลวงพ่อพรสูตรเด็ดหกตัวบนเข้าสามตัวตรงๆนะคะ สูตรที่สองห้าตัวบนเข้าสามตัวตรงๆค่ะ สูตรที่ห้าเข้าเฉพาะสองตัวเข้าศูนย์สี่นะคะ <coughs> ขอโทษจ้ะ ปู ในป่าช้าสี่ห้างวดติดนะคะ ก็เอาลงให้ท่านไปแล้วนะ แล้วก็สูตรสาวดำพารวยสูตรที่หนึ่งก็ลงให้แล้วนะคะแล้วก็ ลงให้หลายหลายคลิปแล้วนะคะ อ่าทีนี้เราก็มาตามต่อตามแนวทางของปู่ชุมแพค่ะ ปู่ชุมแพ ชุมแพพลเมืองนาเนี่ยนะ มันหลุดไปเพลงอีกแล้ว <laughs> นะคะ ปู่ ให้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยไหนเราเนาะปักไอ โทรศัพท์มันมีหลายเครื่องนะคะก็จำผิดจำถูก โอ้ยแดดร้อนท่านผู้ชม ถ้าแดดร้อนก็ร้อนมากๆเลยนะมันร้อนมากก็ ร้อนเกิน ร้อนจนแสบ หน้าแสบตัวไปหมดแล้วโอ้ย เนี่ยกระดาษอยู่ตรงไหนเอ่ยกระดาษ บางทีก็หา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 ไอ้ ไอ้ขีดเส้นขีดสายแล้วก็ไอ้นั่นค่ะ โอขีดเส้นขีดสายแล้วก็ไอ้ <laughs> วางสมุดไป โอ้ย มาเด้อใครจะมาอยู่ด้วยเป็นเพื่อน มาอยู่เป็นเพื่อนเย็นจิตพอทีวีนะคะ หรือว่าสาวดำพารวย อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ จะได้มีเพื่อนพูดเพื่อนคุยมั่ง อ้าววันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้ละค่ะ ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว สำหรับเย็นจิตพอทีวีก็จะได้ไปร้องเพลงที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยที่ อ่า ศูนย์วัฒนธรรมอยู่ทางไอ้ อะไรล่ะไอ้บางน้อยอะค่ะ และมีศิลปินไป เจ็ดท่าน เจ็ดท่านนะคะ ก็มีเย็นจิตพรทวีแหละแล้วก็มี ใครอีกอาจจะ มีใครอีกเนาะจะเป็นนักร้อง เป็นนักร้องใหม่จำไม่ได้ อีกอย่าง ก็ไม่ใช่รุ่นเราเงี้ยมันก็จำไม่ได้เนาะ <laughs> แต่รุ่นนี้ก็มีเย็นจิตพรทวีคนเดียวนะคะ นอกนั้นก็เป็นนักร้อง อ่ารุ่นน้องๆอ่ะแต่จำเขาไม่ได้เนาะอ่ะ รุ่นไหนก็ไปด้วยกัน กินด้วยกันไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่หนึ่ง อ่า เดือน เจ็ด อ่า ปู่ชุมแพ เขาอีกเด้อปู่เอ้ย ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่า ปู่ชุมแพ สนับสนุนอยากให้สร้างสวนธรรมต่อ โอนเงินเข้ามาเข้าบัญชี สาวดำ หนึ่งพัน บาทต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะยังไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่าต้องรวบรวมให้ได้เยอะกว่าจะจะทำหลังคาค่ะ จะทำหลังคาค่ะหลังคาผุพังหมดแล้วค่ะเดี๋ยว จะถ่ายทำให้ท่านดูนะคะถ้าถ้ามีถ้างวดนี้หวยเข้า ถ้า เอฟ ซี ส่งมาก็จะได้รวบรวมไว้จะไปซื้อ อ่า สันไทยค่ะมุงหลักกระท่อมศาลาน่ะพังหมดแล้วจ้ะ ปูกระเบื้องอย่างดีแต่ว่าไอ้ หญ้าผุพังไปหมดแล้วค่ะ แต่ว่าสาวดำก็ว่าเออปีนี้จะไป ถ้าถูกถ้ามี ถ้าหวยปู่ย่าเข้าหรือว่าช่อง สาวดำเข้า ท่านส่งปัจจัยมาเข้าบัญชีท่านส่งแล้วท่านคอมเมนต์มาบอกหรือท่านส่งมาทางไลน์ได้นะคะสาวดำก็จะบอก ให้ท่านฟังทุกคนเลยว่าได้รับแล้วได้รับแล้วแล้วก็พอรวบรวม ได้พอไปซื้อสันไทยก็จะซื้อสันไทยมามุงศาลาจ้ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายกระท่อมศาลาให้ท่านได้เห็นนะคะและสาวดำก็จะต้องได้กลับมาอยู่ที่สวนธรรมอย่างถาวรนะคะเพราะว่าต้องสวดมนต์ อ่าสวดมนต์ไหว้พระ เช้าเย็นและก็ต้องอยู่ในชุดขาวแล้วก็ต้องภาวนานะคะปู่ย่าก็ให้โชคมาทุกทุกไอ้นั่นเลยค่ะคือคือคือทุกงวดเข้าทุกงวดแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนโน้นสมัยเย็นจิตพอมีตังที่สร้างวัดธรรมนาคาแล้วก็มาสร้างสวนธรรมเริ่มแรก ก็โอเคนะคะตอนนี้ก็ไม่พูดง่ายๆเราเป็นคนพูดตรงๆเนาะ ก็ไม่มีตังไม่มีตังซื้อมีซื้ออยู่ค่ะมีซื้ออยู่สิบบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอ ไม่พอก็บอกปู่ย่าแต่ว่าลอตเตอรี่ซื้อไว้อยู่งวดละสามใบห้าสี่ใบอยู่ นะคะถ้าได้รางวัล ไม่จำเป็นต้องรางวัลที่หนึ่งแล้วค่ะรางวัลที่ ห้าที่สี่ที่สามที่สองแล้วแต่ท่านจะให้เนี่ย ถ้าได้มุงสันไทยแล้วก็สาวดำก็ อยู่สวนธรรมแน่นอนค่ะ อ่ะนั่นล่ะปู่ชุมแพ ปู่ชุมแพนะคะ สำหรับสาวดำก็มีอะไรก็เล่าให้ท่านฟังเนาะอธิบาย อ่ะ อธิบายท่านฟังเล่าให้ท่านฟัง ปู่ชุมแพนะคะ อ่าก็เขียนตามเดิมนะคะสามตัวบน ค่ะ เขียนเปิ้นเขียนใส่กระดาษมากกับตัวน้อยๆนึงเนาะพี่น้อง แหม่ แหม่ <laughs> อ้าวไหนล่ะ จะทำอย่างไรกันนะ ให้เธอบอกรักฉันมา โอ้เขาเขียนช้าๆ ให้เขียนช้าๆ ให้เขียนช้าๆเพิ่นว่า นี่ปู่ชุมแพนะคะ ปู่ชุมแพ ผล ปากกาเนี่ยแกได้ โอ้ย เลขปู่เลขย่าเข้าอีกเด้อ ปู่จ้าย่าจ้า ให้ เอฟ ซี เขาได้ถูก ได้ ถ้าว่าถ้าบ่ตันลูกอะอยู่บ่ได้เด้อปู่ใหญ่ เขาบ่ให้ เอฟ ซี เขาถือหวยลูกอะ นอนไปอยู่หันบ่ได้แล้วจ้ะ อยู่ได้แล้วเนาะไม่มี ปัจจัยก็อยู่ไม่ได้แหละเด้อปู่จ๋าย่าจ๋า ไอ้เลข ให้ช่องของลูกให้มี เอฟ ซี ถูก ถ้าให้เขาถูกเขาก็ จะมีคนตามเยอะก็จะมีคน ส่งปัจจัยให้ซื้อ สันไทยลูกถึงจะมาอยู่ สวนทำได้เด้อปู่ยาย เอาตามความจริงเนาะปู่ย่าเนาะ ถ้าเขาบ่ถือเขาก็จักเสียวหยังแล้วมา ส่งมาซอย พอเพิ่งใบบุญปู่ย่านี่แล้วให้ เอฟ ซี เขาได้ถูก เขาจะได้ส่งปัจจัยมาซื้อสันไทยให้ลูก ลูกถึงจะไปอยู่ได้เด้ปู่ย่า อ้าว เป็นไรเห็นบอแล้วมันบ่ไอ้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันบ่ไอ้ โอ้เขียนศาสตร์ดิอ่ะ อ่าช้าๆ น้ำหมึกมันจะได้ไหลจ้ะ เจ็ดแปด ศูนย์แปด เก้าห้า เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า พี่น้อง ชัดหมดไปยังอ้าว ชัดหมดแล้วนะคะ ปู่ชุมแพค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอให้ปังๆเขาอีกเด้อปู่ให้เหมือนวันนี้อ่ะขอทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะได้มาก็ต้องรีบเอาให้เลยนะคะ ถ้าถูกใจท่านก็พิจารณาซื้อได้เลยนะคะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ไม่มีอะไรแน่นอนในโลกใบนี้ค่ะเราอาจจะได้เป็น เศรษฐีคนใหม่ก็ได้นะคะ อืม อ่านี่ค่ะปู่ชุมแพนะคะ อ่าขอทุกท่านโชคดีค่ะโชคดีโชคดีนะคะงวดนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ ไว้ปังๆค่ะ